แล้วก็เหล้าขาวกักหนึ่งครับผม นี่
คือหยังสิมาไวเด้ อุ้ย
เรียบร้อยเขาเผาแล้ว เผาปลาเหรอหนูบอกมาเนาะครับมันหอน ตรงนี้ก็ว่าที่มาใส่ ถึกเผาล่ะไปง่ายไหม ตั้งไว้ สวัสดีครับผมพี่น้องครับวันนี้พอๆกับอีสานออดหลอดอีกเก่าเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้พามากล้องเขาใส่กับสิ่งครับผม ใส่กับสิ่งอีทุบมันนะ กับฝาผ้าก็ว่าได้ วันนี้มาผู้เดียวครับผม เดี๋ยวจะโทรหาลุงแบงอยู่ลุงแบงเราช่วงนี้เราอยู่ตรงไห้ตรงหน้าครับผมเอางัว ผมเดินงานมาปลูกกับมานี่เลย เนี่ยไม้เก่าเขานี่นะครับ นี่ แล้วนี่ที่ ห้อยเขา ว่างว่างว่างมาอยู่ หนูก็คือโอ้ยหนูตัวบ่ใหญ่ไหม ตัวน้อยๆนี่ครับ เดี๋ยวผมสิเจาะ เจาะก่อน เหยื่อกับบ่มีหยังครับก็นี่ละห้ำ ห้ำครับอ่าข้าวเปลือก แล้วก็เหล้าขาวกักหนึ่งครับผม นี่ โอ้ยไปทั้งน้ำละ รอรอมันเข้ามานี่แล้วครับ แบบนี้ก็พอครับผม พอเต็มหู เดี๋ยวจะว่างกับสิ่งได้บ้านี่ เสร็จแล้วครับผม นี่ละว่างเบียดเบียดไว้ทั้งทั้งหลังนี่ก็จะเป็น หญ้าเขาปกๆไว้ครับผม มันมามันก็จะ เอาดังตู้ตู้ ลงไปหมองไล่นะครับมันก็จะดีปั๊บเลยล่ะ อ่ะ ไปหลังต่อไปกันครับ เนี่ยไม้เก่าเขาก็เลยนี่ แต่โมโหว่าเขาได้ตัวไปหรือยัง เขามากองยิ่งหรอครับตัวนี้มองนี้ ไป อีกมองหนึ่งครับ คือมองนี้ครับผมนี่ ผมจะว่างไปนี่ จะเอาละ เอาปากมันหันไปทางบน หนูมันจะเข้ามาจาก ทางไหนล่ะทางนี้เออหนูมันจะเข้ามาจากทางนี้โอเค นี่ครับผมใส่มัดเสือกเขียวไว้ครับผม นั่นละอยู่ในหันละครับผม ไปต่อ เสียปืนมายิงน้ำครับผมมื้อนี้ครับ เดี๋ยวชวนลุงแบ่งมาว่าท่านได้โทรบ่ ชวนเราอยู่ พอดีช่วงนี้เราเอางัวเขาขอกเขา ครับผมพี่น้องเอ้ยเดี๋ยว อีกหลังหนึ่งอยู่หัน นี่ก็ นี่มากับสมาชิกใหม่ครับผมพุด ถ่ายอยู่พุ่นสมาชิกใหม่ โอเค นี่อีกไม้หนึ่งครับผม ที่ว่าหมองนี้ละ มันแลนมาทางบนมันเข่าทั้งขางนะ เข่าทั้งขางกับหนีบได้อยู่ครับ ติดตามด้วยครับ หนูมันแลนมาจากทางนู้นครับผม ขี่งามๆครับผม หนูกำลังอ่อๆนี่แหละ นะ นี่เป็นไม้น้องสะครับผม หนูก็สิลงมากินน้ำอยู่แถวนี้ละ สามหลังนะมองนี้ไป เดี๋ยวไปข้ามไปทางพุ่นครับ นี่ครับหนูแลนอยู่ หนูแลนอยู่ ลักษณะแบบนี้สิว่างจังไหนเนาะเนาะบานแถวนี้ โอ้เดี๋ยวต้องไปว่างข้างพุ่น นี่ครับ หนูแลนอยู่เลยครับผม ก็สิว่างทางใต้นะ นี่ครับหูมัน เออต้องว่างไกลๆหูนี่บ่ อืม ตรงไหนดีเนาะ มองนี้บ่พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามองว่างก่อน นี่ครับหลังนี่แป้นๆแบบนี้เลยครับ ผมคิดว่ามันออกมาจากหูมันก็จะลงมากินนี่แหละ ครับมันกิน ปุ๊บมันก็จะปั๊บเลยล่ะ ไป ต่อครับโอ้ซานี่ไปตามมีเอียนเนาะ พี่น้องกบไงนี่ ปีก่อนนี่เฒ่าแก่มาได้กบไงอยู่นี่ อาลุ้นกันต่อครับ เอามาหาลังครับผม บ่ได้มาหลายมาทดลองมันก่อน หนูจะออกมาจากโพนนี่ครับหูนี่ เนี่ยหนูจะออกมาจากนี่เดี๋ยวขอ ตั้งลั่นก่อนครับเสร็จครับผม ผมจ่อลงไปเป็น เป็นหูแล้วก็ เอาแกบเอาเอาแอร์ห้ำเอากับอันเข่า หยอดลงไปในหันครับผมในหูเวลามันกินกินมันก็สิจ่อลงไป โอ้ยมันได้กินก่อน ไปต่อครับพี่น้อง บ่รู้ว่าจะอันนี้บ่เพราะมันแป้นแห้งโพด ไป เมื่อละกัดสิ่งประเทศนี้ก็สิว่างยิงเอาได้บัด เดี๋ยวสิคำก่อน นี่แล้วยางมันสิดังเสียงจังซี่ติครับ นี่ โอ้ เฮ็ดจังไดเนาะ เฮ็ดทางอย่างดีพุ่นแล้วครับ โอเคเดี๋ยวขอเคลียร์ทางก่อนครับผมโอ้ นี่ครับผม ยังอยู่อยู่ครับเห็นห้อยอยู่ ยังอยู่ยังอยู่แต่ว่าจะกองที่ไหน กองตรงนี้ป่ะ แต่ว่าอย่ากองไก่หูมันเลยครับผม กองเทิงหุ่นป่ะ อืมเดี๋ยวกองเทิงหุ่นละครับ มองไม้เขาพอดี เอ้าหมดแดง โอ้หมดแดงกัด โอ้น้องแบงตามมาแล้วครับ แล้วภารกิจเพิ่นล่ะเอางัวเอาควายเขาคอกเพิ่นล่ะ นี่นะครับ นนๆเฮาว่างกันเทื่อนึงเฮาก็มา เฮ็ดคลิปให้พี่น้องในเมืองครับผม แล้วมาละ ปาดพี่น้องเอ้ยมาปึ๊บก็ส่องหาหูเอาโลด หูมีดอกในกันน่ะ <laughs> ลุงแบงเฮาครับผมพี่น้องครับ
โอ้สวัสดีครับผม
ปาดจิโต อันนี้
อะไรครับ
เสือเขาใน น้องถามพ่อไปบ่โอ้ย
บอก โอ้เห็นอย่างเดียวนี่
นี่นี่ดิ
มันโอ้มาไงเด่น มันจะมา
เฮ็ดทางเฮ็ดทางเมื่อกี้
เล่นทาง ด่วนดีๆตัวนี้
ตึ๊ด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 
มันคือว่าล่ะ
โมโหแหละแต่ก็เห็นห้อยเขาหยอด
โอ้ย
แต่ก็เห็นขี่มันอยู่มันแลนอยู่
โอ้เอาอีกแล้วเอาแต่ขี่อีกแล้ว โอ้ย
<laughs>
เอาโตมันนี่ เอาแต่ขี่มันหลาย
บ่แน่รักคืนนี้อาจจะ เพราะว่าคลิปกล้องเขายิงหนูเฮาบ่ประสบผลสำเร็จเลยจักเทื่อ
มันมันบอกมันมันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ทาง
<laughs> เนี่ยบ่แม่นลุงแบงมักลุงแบงมักใส่บ่วงครับผมพี่น้อง
มันไม่ใช่ครับ
นี่ล่ะปลาหยาคาแต่ว่ายังหนูมันแล่นอยู่เลยผมแล่นผมเอากับเด็กมาว่างทั้งพุ่นน่ะ
เอาบ่วงมันลำบากนี่
มีอยู่บ่ ว่ามาใส่น้ำจ้ะ ได้มาอยู่นะ
บ่จะเอามาบ่
บ่บ่ได้มาแล้ว
แต่หนูสิบ่อยู่
เออว่ะ เอ้า มันแล่นลงมาจังซี่นะ
ลงมากินนี่เห็นบ่
อุ๊ย อุ๊ยอีหลีตัวล่ะพี่น้องนั่น นี่นี่นี่ห้อยมันแล่นลงมาล่ะ โอ้นี่นี่หวยมัน
หยอดหยอด หยอดที่พายางไปเบิ่งสารน่ะมาเขาขาย ไปนั่งเบิ่งป้าสารนั่นไป
ไป
ไปไปไป
ปาดคือดากแหลม
นี่เขาก็ นี่นี่เอานี่เอานี่
กล้องใส่หมองเขาเลยเนาะ
นี่นี่นี่เออนี่กวนนี่
โอเครัศมีเฮาสิแนมเห็นมันบ่ล่ะ
นี่แหละขึ้นมาได้บ่ คอยหยอด
โอเคเดี๋ยวหาทำเลก่อนครับ เนี่ยหนูมันขวดอยู่ตัวนึงเนี่ย
เอาอย่างที่ เดี๋ยวเราไม่เห็นที่แน่มา
โอ้ ครับผมพี่น้องครับเสร็จแล้วครับเดี๋ยวไปเมืองสาก่อนนี่แบ่งน้ำทางไปล่ะ ไปเมืองสาก่อนเพื่อเขาขายให้ พอได้ตึกป่ะ บ่เอ็ดถ่ายอยู่ ไป
นี่เซ็ตปึ๊บ
ให้พี่เอ็ดโอโม อยู่ทงดูทาคือเก่าครับผมมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มา ได้แนวกินมาทงไห้ทงหน้าคือเก่าแล้วมื้อนี้ เฮ้ย ให้กระสอบนี่แหละครับผม พี่น้องจำบาดานต้นต้นนี้ได้บ่ครับนี่ เอาอีกแล้ว มุมนี้อีกแล้ว <laughs>
คลาสสิก
ลุงแบง
คลาสสิกบ่
โอ้ยค่อยๆก็ออกเต็มหูเลยเนาะ
โอ้ย มาด้านมันของแท้เนาะ
โอ้ยถ้าผู้นุ่มโยกนี่บ่เต็มหูจังซี่เด้ครับ
บ่
นี่ผู้เฒ่าโยกไอ้นี่
โอ้ยผู้เรามันบ่กันเด้ ออกเต็มสูบเลย
<laughs>
อาบบ่อาบที่ล่ะ
เอาละครับเต็มแล้วครับเต็มแล้ว
อาบที่ล่ะ
ตอนเมื่อก่อน
บ่เดี๋ยวเขาสิโยกให้อาบ
<laughs>
เฮ็ดคือสมัยโบราณ
ฮึบ บ่าวอีสานโอโมก็มาครับผมพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับ
มาถือสาย ขี่รถเก๋งมาอย่างโก้เลยอีสานโอโมฮะ
บอกว่าอย่ามา มาย่ำได้เมนูเกิดไป มื้อนี้รับเชิญบ่ครับรับเชิญบ่ โอโมเชิญ
เฒ่าแก่เรามาแล้วครับผมพี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ยยังบ่ยอมแพ้อีก
เฒ่าแก่เข้ามาแล้วครับเฒ่าแก่เข้ามาจากหนางานครับผมอยู่บ้านแขก เลิกเลิกเนี่ยเราเห็นงานอยู่ใกล้ครับผมมื้อนี้เมนูเฮานี่ละ
ว่าไฟเบิดเพิ่นยังบ่ยอมเพยอม
นี่ แต่ว่ายัง บ่ทันอันนี้นะครับเดี๋ยวต้องไปหา มาเพิ่มอีกก่อน มื้อนี้ติดตามด้วยครับผมพี่น้องครับ กล้องเขาหนูสิเป็นผลบ่นี่เอาเป็ดมาล่ะแต่บ่ทันกินบ่มีปัญหาน่ะเนาะ
กินก่อนก็ได้บ่เป็นหยัง
ว่าถ้าบ่นี่ก็เดี๋ยวเสียเอาไปให้เดี๋ยวเสียไปให้ลูกพี่ก็ได้ แล้วก็ถากินดูน่ะ
ตัวนี้ก็ลักมาแต่ของเฒ่าแก่ละ
อันนี้เดียวเนาะ
มองเดียวอย่างเดียว
เนี่ยเนี่ยไปยังคือจะมาใกล้สิ
ไกลอยู่ครับ
คือจะมาใกล้สิ
มันค่อยบ่ไกล
โอ้มันบ่ไกลเนาะ
เออย่านย่านเจ้าของเขาเห็น
เนี่ย ไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวเฒ่าแก่เฮาชำแหละเป็ดถา โอ้เฒ่าแก่โยกนี่พุ่งน้ำพุ่งแห้งกว่าลุงแบงโยกอีก
โอ้ยผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่าโยก
<laughs> พูด
โอ้แต่ว่า นี่แม่
มาทาน
มัน บ่ยืมแล้วไปใส่เลยบ่จะสองสามมือไป
โอ้อันคัด
ว่านี่แม่ยกถ้าเขายกไปเห็นไหม
เอากุญแจมา
ถ้าเขายกไปเลยยืมยืมไปใส่ไหม
โอ้ย เขาสิว่าฝากมุ่นอีกแล้ว
อุ้ยเบิ่งนี่เบิ่งน้ำไหลจางๆเลยคุณ
ไป เดี๋ยวให้ตะแกรงเฮาอันนี้สำเร็จแปะถาครับผมเป็ดถาเดี๋ยวเราไปย่ามกล้องเขาหนูก่อน
ไปครับผม เขาเป้าไม้พี่น้องเลย มึงโน้นสิเขากล้องเขาบ่ เป็นหยัง มันเข้าแล้วบ่
หนูน้อย
ฮะ
หนูลูกมัน
บ่ ใช่ล่ะ อุ้ยยิงโลไปหยัง
หนูตัวเท่านิ้วโป้ง
โอ้นั่นดิ
กับกระดีด กับดีด
ดีทั้งบ่ถึก
บ่
หนูน้อยติ หนูตัวน้อยๆลูกหนูบ่เข้ากล้องเขาพี่น้องเอ้ยเงียบกิ๊บ เอาละ ใส่ของ ใส่เสียงมัน สิสั่นตอกเพิ่นว่า ลักตอกเมียเขามามาติ
มาในตอก
บ่อ้วคือหยังสิมาไวเด้ อุ้ย ถ่ายบ่ทันพี่น้องเอ้ยตอนนั้น ถึงแล้วอย่าอย่าอย่า
อืม นี่ครับ
โอ้ใหญ่เติบใหญ่เติบ
จังกึ่งอะ เปื้อนจังใส่ สั่นปูๆมันแล่นมาจากทางพุ่นเนี่ย
บ่
อ่ะ
โอ
เดี๋ยวเขาสิสั่นรออี้กทางพี่ตัวนึงครับ
แต้มเดียวครับผม กลับฐาน กลับฐานกลับฐาน ขึ้นนี่สงสัยสิได้ตัวเดียวล่ะครับผม โอ้หนูเหลือมีแต่ต้นน้อยๆ
ตัวสำนีโปมือของพวกเขา
แต่ลูกแอมันเอาจงไว้มันใหญ่ปีหน้าเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ายิงเอาโลดยิงเอาโลดต้นน้อยๆก็ได้ เพิ่นว่าเป็นย่านยิงบ่ถึกพี่น้องเอ้ย
บ่ ยิงถือกอยู่แต่ว่าสิจงไว้ปีหน้า
โอ้บ่ แม่นบ่ล่ะ <laughs> ย่านเบิดเนาะ ติดตามครับผม ติดตามเมนูต่อไปบัด เมนูกินแลงเอา ขอคำสาปไม่ยัง
อู้เนื้องามครับลุงแบงเลย
หมกปลาเนื้องัวเนาะ
เนื้อปั้นสเต็กเลยนี่เห็นบ่
โอ้ยนี่ซิมนะครับ จากตอน
บ่ได้ใส่เกลือเลย
แซ่บคือเก่า อืม โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
หั่นไล่ตัดมันจังสิ
อืม
พอยดี
อืม
ต้องลอง
เฮ็ดแบบน้ำตกเนาะ ขาดบ่ได้นัวจน <laughs> หัวเลียจนนิ้วขาว
<laughs> อย่างหัวเป็ดเลียจนเหนียวขาว
จี้ จี้หัวเป็ดเลียจนนิ้วขาวพี่น้องเอ้ยนัวแห้งราชาสุรสโอราชารสราชาแม่
ก้อยเป็ดอยู่ทงอยู่ทายเลยพี่น้องเอ้ย
เกือบจะดิ้นจีดอนนี่นะ
โอ้ยใส่ร้ายมันสิ หวาน
หวานบ่เนาะ แต่ก็แซ่บคือเก่า
เบาหมูบ่มีอยู่เมื่อละ
เบาหมูเมื่อบ่
เมื่อบ่ได้ครับบ่มีนิ้ว
บ่ โอ้
มันขาวบ่ล่ะ
<laughs> ดูดนิ้วจนจนหวน ติดตามครับผมแซ่บๆโอ้ย แต่จำนี่ก็แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย สูตรสูตรน้ำตกเนาะนี่เนาะ
ครับตัวนี้สูตรน้ำตกอย่าอย่าตีแห้งนะครับเด้อ
ครับครับขี้ฝุ่นบ่ครับ
เพราะว่าขี้ฝุ่น
นั่นละนัวเข้ากัน แง่ดี
อ่ะตัวนี้
บ่เป็นหยังครับไอ้
อันนั้น
รสละไอ้ราชาเฮาใส่ลงไป
โอ้ใส่ลงไป
เพราะว่า เฮาบ่มีข้าวคั่ว
แซ่บคือเก่า อืม เออจังกึ่งพี่น้องเอ้ยติดตามครับผม โอ้ยโคทอง อัน บ่พักยกบ่ครับ มันโคทองแม่
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ลุงแบ่งว่าว่าโคทอง <laughs> ซกเล็กเป็ด มายิงหนูได้กินซกเล็กเป็ดครับผมพี่น้องเอ้ย จังกึ่ง ข้างกองไฟ โอเคเดี๋ยว เฒ่าแก่เฮาไปเฮ็ดธุระอยู่ คือสิบ่ได้มาแล้ว เดี๋ยวเฮาสิตัก ซกเล็กเป็ดนี่ไว้ ให้เฒ่าแก่เฮาตักใส่ถุงนี้แหละครับ บางหม่องเขาก็เอิ้นอำเป็ดเนาะ นี่แหละครับ แซ่บๆ
มากินข้าวพี่น้องเอ้ย
เฒ่าแก่เฮามีซีรีส์เลย
ไปเบิ่งงัวก่อนเพิ่นว่า
งัวสิออกลูกพุ่นน่ะ
งัวแนวเลยเนาะ
ฮะ
สงสัยงัวสิออกลูกมั้งนี่
อืม อาจจะใกล้จะเวียเอ้ย ลาบเป็ด จกเล็กเป็ดแม่ เด็กๆ
อำเป็ด
อืม
นี่ครับ เออ แม่นหนูบ่ครับ
อืม พอพอมันยิงอยู่เลยหนูนะ อืม
อืมผักยัง มันม่วง
งดม่วง
อืม อืมหอมดีเนาะ เข้ากันดี
ก้อยเป็ดอยู่ตรงหน้าเสียวรายุทธเสียเปียกเอ้ย
มามา เอฟ ซี สุขุสุคนครับผม มายิงหนูลุงแบ่งผ้ากินเป็ดบาดนี่หนูตัวเดียวบ่พอกินเพิ่นวะ
กินเป็ดตวน
ข้างกองไฟ
แซ่บหลายครับ
ข้างบ่อน้ำบาดาล
อืม
นี่ละออกออกค่าย
อืมพอมายิงคู่มืออยู่เลยเสียเอ็ด
แม่นครับ
เนาะ
แม่น
แม่น <laughs>
เอามื้อมื้อใดผมว่างเด้อ <laughs> มื้อใดผมว่าง อย่าชวนผมเด้ ผมเสียเปรียบ
เนาะ
บ่ได้มานำ
<laughs>
เดี๋ยวถือปืนซื่อๆกับม่วนเนาะ
อืม
แม่น
พี เอส ของอีสานโมเฮาเด้อครับผมพี่น้องครับ
มื้อนี้ เฮาชวนเราเชิญเรามาเข้ากล้องนำ
แม่น
แต่เราก็ ถือเป็ดมานำ
อืม
อืมบัดนี้เดี๋ยวมือใหม่แล้วเราสิเชิญแนวไปเข้ากล้องเราได้บัด
เออ
เราก็สิออกเป็ดคือเก่า
บ่ไก่
บ่
โอ้ไก่บ่
ไก่อืม
โอ้เอาไก่เนาะ เดี๋ยวติดตามไว้ไว้ล่ะพี่น้องเอ้ยของบ่าวโอโมมันมีคลิปแล้วล่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็ปล่อยให้พี่น้องเบิ่ง
ปล่อยหยังครับ
ติดตามมาด้วยครับ
ปล่อยหยัง
ปล่อยคลิปครับ
<laughs>
<laughs> เอาละครับผมเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยมายิงหนูลุงแบ่งผ้ากินซกเล็กเป็ดอำเป็ด อยู่ทงไห้ทงหน้า
แซ่บหลาย
เสียบจริงเหรอ
เสียบ มื้ออื่นไปบ่องได้อีกครับ
<laughs>
วันนี้เอาไป วันนี้จะได้กินฮอดจูเดือกเลย
ผมว่าจุเป็ดก็แล้ว
แต่ก็แต่ก็หมานอยู่ครับตัวหนึ่ง ก็ได้อยู่ตัวหนึ่ง อืม ตัวกำลังเทาๆ บ่เทาดอกอ้วนดี กำลังมันเลยแต่ว่าตัวนี้สิฝากอัน บ่าวเอ็ดเมื่อ ตัวนี้ ถ้าเราค่อยหาใหม่เนาะลุงแหงเนาะ
หาไม่
ครับผม เดี๋ยวติดตามด้วยครับผมพี่น้องครับ
บ่ยาก
สำหรับเพียงนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนแต่ว่า คิดอยากมายิงตีสี่เลยเดี๋ยวนี้
อืม ยิงหยังครับตีสี่ยิงหยังเดี๋ยวนี้
<laughs> ยิงหยังก็ได้ดอก
โอ้ปลุกตั้งนาฬิกาปลุกที่เนาะ อันจะยิงตีสี่ก็ได้
กล้องเขาเฮาก็
เอ้า
คือได้ส่ำนี้ล่ะ
นี่
เดี๋ยวติดตาม เบิ่งว่ามื้ออื่นเช้าสิได้ตัวกับสิ่งบ่เด้อพี่น้องเด้อ
อันก้อยว่าได้สิได้โตมันแลนอยู่หั่นล่ะอันนั้นโตซ้ำนี้
ตัวซ้ำอยู่โฟ
<laughs>
เจาะกินห้ำเจ็ด แต่กับสิ่งบ่ดีด ดีอยู่หลังหนึ่งเนาะลุงแบงเนาะโอเคติดตามดูครับผมมื้ออื่นเช้าสิได้ตัวบ่ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมพี่น้อง บ่เช้าดอกสวยแล้ว ข่าวสิจบแล้วครับผมไป ผู้ว่าเราสิไปนี่จากเหรอ อืม สวยๆนอนหลงครับ พยายามกลับสิ่งกันครับผม เฮ้ย หนูหน่อยเอาไปกินเบิดครับพี่น้องเอ้ย หนูตัวน้อย เมื่อคืนนี่ เบิ่งแต่กลับบ่ดีดเป็นหยัง เอาสร้างมันอ่อยไปเห็นโตมันใหญ่ ปีหน้ามันก็สิได้ออกแม่แพร่ลูก ฮะตัวนี้ ดีดครับแต่บ่ถือโต หนูน้อยมาเล่นอีกแล้ว เมื่อคืนกับหนูตัวน้อย อืม ครับดีดีกว่านี่ ดีแต่ไม่ได้ตัวอีกแล้วครับ อ๋อ เสียงว่างอันนี้ดีอยู่นะ แสดงว่าหนูหน่อยครับผมหนูตัวหน่อยแห้ง อืม เหลือสองหลัง มันมาหน่อยเนาะ <laughs> บ่ถือครับผม บ่เป็นหยัง มีแต่หนูน้อยครับปลานี่ เพราะว่าย่างมาเมื่อคืนนี่มีแต่หนูน้อยเข้ากองข้าว หนูตัวส่ำนิ้วโป้มือ แต่ว่าสาพุ่นทางพุ่น ยิงหนูได้นั่น ตัวใหญ่อยู่ แต่ว่ากลับมีห้าหลังใส่ละสระนี่เบิด เอาล่ะบ่เป็นหยังครับผม ก็สรุปว่าได้ตัวเดียวว่าซั้น โอ้ ขี้ร้ายแรงเด้อ ก็บ่เป็นหยังเนาะครับผมพี่น้องครับ มันก็คือว่าล่ะ หนูมันหายาก มื้อหมานมื้อบ่หมานครับผม ไป สำหรับคลิปนี้ต้องฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ บรรยากาศ น้ำหมอกเช้าๆครับผม ไอน้ำ ไป ไปกันเด้อ สมาชิกใหม่